เม้งโชว์ฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้เมสซี่เจ ชนาธิป สรงกระสินธ์เม้งโชว์ฟุตบอลขอนำท่านผู้ชมมารู้จักมุมมองที่คุณอาจไม่เคยรู้ของเมสซี่เจ ชนาธิป สรงกระสินธ์ดาวเตะวัย 20 ปีขวัญใจแฟนฟุตบอลชาวไทย ซึ่งเรื่องนี้จะแบ่งเป็น 9 เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้ เรื่องที่ 1 โดนตบจนได้ดี เริ่มซ้อมฟุตบอลแบบจริงจังตั้งแต่อายุ 4 ขวบ โดยมีคุณพ่อก้องภพสงกระสินเป็นโค้ชคนแรก ซึ่งซ้อมหนักเอามากๆ ซึ่งเจเผยว่าพ่อของผมฝึกซ้อมฟุตบอลให้กับผมแบบแนวเกาหลี คือเตะไม่ดีตบปั๊บตบหัวแรงเอามากๆ พ่อผมดุพยายามเคี่ยวเข็นให้ผมเป็นนักฟุตบอลให้ได้ ซึ่งการฝึกซ้อมแบบนั้นเขาเน้นเรื่องของเบสิกพื้นฐานล้วนๆจนกระทั่งตัวผมเองขึ้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เขายังฝึกซ้อมแบบนี้อยู่ เรื่องที่ 2 บอลเดินสาย สมัยที่เจเคยเล่นฟุตบอลกับทีม CL High Speed ซึ่งเป็นทีมบอลเดินสายชื่อดังของสามพรานในจังหวัดนครปฐมโดยเจ้าของทีมคือญาติของเจ้าเจนั่นเอง และทีมบอลเดินสายนี้สร้างนักฟุตบอลทีมชาติไทยไปแล้ว 2 คนนั่นก็คือชนาธิป สรงกระสินธ์และรัชพล นาวันโน 3. ถูกเมินเพราะตัวเล็กชนาธิป สรงกระสินธ์สมัยเล่นบอลนักเรียนเคยถูกปฏิเสธในการเซ็นสัญญาจาก TOT เนื่องจากถูกมองว่าตัวเล็กจนเกินไปที่จะเป็นนักเตะอาชีพได้ แล้วมังกรไฟ บีอีซี เทโรศาสนคว้าตัวเข้ามาร่วมทีม เพียงด้วยเริ่มต้นเงินเดือนแค่ 10,000 บาท ก่อนตอบแทนด้วยการพาทีมมังกรไฟจูเนียร์คว้าแชมป์ เอเอฟ ยูธ คัพในปี 2011 ซึ่งในเกมนัดชิงชนะเลิศ บีอีซี เทโรศาสนชนะบุรีรัมย์ 5-2 เจ้าเจได้ฉายแววโดดเด่นจนได้รับรางวัล Man of the Match ซึ่งเหนือกว่าแฟรงค์ อาเชียมปงในขณะนั้น เรื่องที่ 4 เปิดซิงไทยลีกครั้งแรกสุดคลาสสิกชนาธิป สรงกระสินธ์เปิดซิงยิงประตูในสีเสื้อมังกรไฟเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมในปี 2555 ในนัดที่ บีอีซี เทโรศาสนชนะการท่าเรือไทย FC ไป 2-0 ซึ่งเขาลงมาเป็นตัวสำรอง และก็สามารถทำประตูได้จากการเลี้ยงบอลครึ่งสนามและยิงแบบคลาสสิกอีกด้วย อันดับ 5 ไม่มีสโมสรในดวงใจ มีแต่ทีมชาติไทยในสายเลือดแม้เล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กและเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปัจจุบันทว่าเจไม่เคยมีทีมสโมสรต่างชาติในดวงใจ โดยเขาบอกเพียงว่าผมดูบอลต่างประเทศได้นะ แต่ผมไม่ค่อยดูบ่อยนักเท่าไหร่ แต่ทีมที่ผมเชียร์เป็นพิเศษก็คือทีมชาติไทย เพราะผมเป็นคนไทย เรื่องที่ 6 มาราโดน่าถึงเมสซี่ สมัยเป็นเด็กดิเอโกมาราโดน่าคือไอดอลของคุณพ่อก้องภพสงกระสินที่ชื่นชอบเป็นพิเศษและมักเปิดวิดีโอให้เจ้าเจดูวิธีการเล่นของนักเตะในตำนานชาวอาร์เจนตินาคนนี้ ส่วนลีโอเนลเมสซี่ตอนแรกไม่รู้จักและไม่ได้ชื่นชอบอะไรมากมาย เพราะไม่ค่อยได้ดูฟุตบอลต่างประเทศ แต่พอมีคนเรียกว่าเมสซี่เจ เจ้าเจก็เลยหาวิดีโอที่มีเมสซี่อยู่ใน YouTube มาดูเพื่อเพิ่มเติมและได้เห็นลีลาสไตล์การเล่นของเมสซี่ตัวจริงก็เลยติดใจปลื้มเลยกลายมาเป็นไอดอลในที่สุด เรื่องที่ 7 เพื่อนเจอร์ราร์ดกับเมสซี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อชนาธิป สรงกระสินธ์เป็นเพื่อนกับสตีเวนเจอร์ราร์ดดาวเตะกัปตันทีมชาติลิเวอร์พูลขออภัยดาวเตะกัปตันทีมลิเวอร์พูลและลิโอเนลเมสซี่ดาวเตะบาร์เซโลนาเพราะเจ้าเจ ได้ดวลฝีเท้ากันในปีที่ผ่านมา และมีโอกาสได้แลกเสื้อดาวเตะระดับโลกทั้งสองคนมาเก็บไว้ โดยใช้ภาษาอังกฤษแบบงูงูปลาปลาและถุงพลาสติกเป็นการสื่อสาร ซึ่งเจ้าเจรู้ดีว่าดาวดังทั้งสองคนคงคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แต่ภาษาลูกหนังทำให้เขารู้ดีกันว่าเราคือเพื่อน และผมเชียร์พวกคุณตลอดไป เรื่องที่ 8 สตาร์อาเซียน ชนาธิป สรงกระสินธ์ถูกยกให้เป็นหนึ่งในฟุตบอลดาวรุ่งย่านอาเซียนที่ได้ฉายาว่าเมสซี่เจในเวทีต่างแดนและยุโรปจากการจัดอันดับ 20 นักเตะอาเซียนที่น่าจับตามองในปี 2013 โดย Goal.com ของอาเซียนจัดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมในปี 2013 เขาได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนจากโกลประเทศไทยด้วย ก่อนบินไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรซิมิซึเอสพลัสในเจลีกของญี่ปุ่น เรื่องที่ 9 จินตนาการจากเกมวินนิ่ง ลูกยิงอีกหนึ่งประตูประทับใจของเขาในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นในเกมเปิดตัวชุดแข่งของมังกรไฟ ในเกมเสมอ SCG เมืองทองยูไนเต็ด 2-2 เมสซี่เจจากการเลี้ยงหลบคู่กองหลังของกิเลนผยองจนหัวทิ่มหัวคว่ำชนิดกองหลังแทบคอหักก่อนยิงด้วยเท้าขวาแบบใจเย็น โดยเขาเผยสูตรลับของลูกนี้และเคล็ดลับลูกยิงประตูเกมนี้เขาถอดแบบมาจากเกมวินนิ่งที่เขาเล่นเป็นประจำกับเพื่อนๆและครอบครัวในมังกรไฟชอบกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ติดตามวงการข่าวสารฟุตบอลได้ที่นี่ช่องนี้เม้งโชว์ฟุตบอลขอเวลาของท่านเพียงน้อยนิดกด Subscribe ผมด้วยนะครับ อยากดูนักเตะคนไหนคอมเมนต์มาเลยนะครับเม้งโชว์จัดให้แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ